อนุบาล3/3ค่ะน้องแบรนด์เนม
ทำไมอ่ะ
เด็กหญิงพรพอมอนุบาล1/
เป็นคนสวยต้องเคี้ยวเบาๆนะคะ กูว่าคนจะกินไส้กรอกแล้วเขาไม่ได้กิน
ไม่แหลม
หนูไม่ใช่คนสวย ไม่แหลมไม่แหลม ไม่ปกติ หนูไม่ใช่คนสวยหนูเป็นคนอะไรคะ คนธรรมดา
คนธรรมดา
คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ดูมองเอาเลิกแล้วนะ
เดี๋ยวดูว้าว อาม
อย่างนี้ต้องเบิ้ลปะ ต้องกินอีกอันไหม
โอ้
โอ้โหเอาไว้ที่ไหนอะคะ เอาท้องไว้ที่ไหนเอาใส่ไว้ที่ไหนหมดอะ คิดก่อน ไว้ในท้อง โหหิวจริงอะ ดูท่านั่ง